สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้ำทิพย์ CHANNEL ค่ะ วันนี้นะคะเพิ่งจะพาเพื่อนๆไปขยายพันธุ์กิ่งมะนาวด้วยวิธีการควบแน่นกันค่ะ เป็นวิธีการที่ทำได้ง่ายๆนะคะ มือใหม่ก็ทำได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ต้องเตรียมวัสดุอุปกรณ์ดังนี้ค่ะ เมื่อเตรียมวัสดุอุปกรณ์เสร็จแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆไปเลือกกิ่งมะนาวที่ต้องการจะ ขยายพันธุ์ค่ะ เราจะเลือกกิ่งมะนาวที่ไม่อ่อนแล้วก็ไม่แก่จนเกินไปนะคะ เดี๋ยวพึ่งขอเลือกกิ่งที่จะใช้ในการปักชำในวันนี้ก่อนนะคะ พึ่งก็เลือกกิ่งที่จะ นำมาปักชำได้แล้วนะคะ หลังจากนั้นก็ทำการตัดค่ะ ให้เหลือประมาณ1คืบค่ะ พอตัดเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เด็ดใบออกนะคะ ให้เหลือใบเพียง 1-2 ใบเท่านั้นค่ะ หลังจากตัดแต่งกิ่งเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ จะไปทำการปักชำกันเลยค่ะ ดินที่ใช้ในวันนี้นะคะ จะเป็นดินร่วนปนทรายค่ะ และดินที่นำมาใช้นะคะ ควรมีความชื้นด้วยค่ะ ถ้าบ้านไหนนะคะที่ดินยังมีความชื้นไม่พอนะคะ ก็สามารถพรมน้ำลงไปได้ค่ะ การวัดความชื้นของดินที่ใช้ได้นะคะ ก็คือให้กำแบบนี้ค่ะ หากดินจับกันเป็นก้อนนะคะ ก็ถือว่าใช้ได้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เราใส่ดินลงไปให้เต็มแก้วเลยค่ะ กดให้แน่นนะคะ แล้วก็นำกิ่งพันธุ์มะนาวที่เราจะปักชำนะคะ เสียบลงไปตรงกลางค่ะ ความลึกนะคะ ก็ประมาณ 2-3 ข้อนิ้วนะคะ เสร็จแล้วกดให้แน่นค่ะ แล้วนำถุงมาสวมนะคะ ถุงที่เราเตรียมไว้นะคะ มาสวมใส่ลงไปแบบนี้นะคะ แล้วก็นำยางมารัดค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะ ถ้าใครที่กลัวว่าจะไม่แน่นก็สามารถใช้ยาง2เส้น รัดทีเดียวได้เลยนะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ง่ายๆแค่นี้เองค่ะเพื่อนๆ ต่อไปนะคะ เราจะทำการ แกะ ดูรากของกิ่งมะนาวนะคะ ที่เพิ่งทำการปักชำไว้ เมื่อเดือนที่แล้วนะคะ แก้วนี้ประมาณ1เดือนครึ่งค่ะ รากของเขาก็ ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะคะ เยอะมาก มาดูต้นต่อไปกันเลยค่ะ ต้นนี้นะคะจะมีวัชพืชข้างบนเยอะเลยนะคะ รากของต้นนี้ก็เยอะเหมือนต้นแรกเลยนะคะทุกคน ต้นนี้อีกต้นหนึ่งนะคะ ต้นนี้น่าจะเป็นต้นสุดท้ายแล้วค่ะ แขนงเขาแตกใหม่ดีมากเลยนะคะ แตกยอดอ่อน เดี๋ยวเราไปดูรากเขากันค่ะ ว่าจะออกเยอะไหม รากของเขาก็ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะคะ ทั้งหมดก็มีแค่นี้ค่ะ 3 ต้น เป็นไงกันบ้างคะสำหรับคลิป ตอนกิ่งมะนาวแบบควบแน่น ทำง่ายๆมากๆเลย เพื่อนๆท่านไหนที่อยากขยายพันธุ์กิ่งมะนาวแบบง่ายๆลองทำกันดูได้เลยนะคะ รับรองว่าทำง่ายแล้วก็ติดผลเกือบ 100% เลยค่ะ ถ้าเพิ่งทำได้ทุกคนก็ทำได้ค่ะ อย่าลืมลองไปทำตามกันดูนะคะ